Hello แม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ อี พี สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ลัคนาราศีสิงห์นะจ๊ะ แม่หมอซาร่าแห่งท่าฉลงจะขออนุญาตมาเปิดความลับสวรรค์นะคะ ของคุณสิงห์เรื่องความรักในช่วงลูปกุมเอ้มีนานะคะ สิบห้ามี สิบหก มีนาถึง สามสิบเอ็ด มีนา หกสอง นะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างในช่วงครึ่งหลังนะคะ เอาล่ะ คุณสิงห์ที่มี relation อยู่นะคะ ขอเปิดพลังงานของคุณสิงห์ที่มี relation อยู่ด้วยนะคะ ว่าครึ่งหลังของมีนาจะเป็นไงบ้าง ใบแรกคุณได้ Two of Swords Two of Swords เกิดอะไรขึ้นกับสองดาบของคุณงั้นหรือ ขยายต่อ Queen of Cups การตัดสินใจ The Moon สองสิ่งสองอย่าง งานกับคน คนกับคน ใครกับใคร นะคะ Queen of Wands Queen of Swords มาไอ้ Queen of Cups มาแล้ว Queen of Wands ตามมาด้วยนะคะ ขอขยายสามใบในตัวตนของคุณสิงห์ที่มี relation Seven of Wands อาจมีการบล็อกกันนะคุณ ไม่รู้ไปโป๊แตกอะไรได้มานะ คุณสิงห์ Seven of Wands Temperance พลังงานสอดคล้องกันมาก Two of Swords กับ Temperance The Moon Nine of Cups คุณเจอคนเจ้าชู้แน่ คนเจ้าชู้แน่นอนมีมากกว่าหนึ่งนะคะ Five of Wands โป๊ะแตก เจอปุ๊บ ถามเคลียร์นะคะ นี่คือพลังงานของคุณสิงห์ที่ in relation อยู่นะ เช็คต่อว่าคุณสิงห์ทำยังไง จะทำยังไงกับ relationship ในช่วงครึ่งหลังของมีนาดี ถ้าคุณสิงห์บางคนอาจจะเข้ามาแล้วล่ะนะ พลังงานแบบนี้ จริงๆลองไปเช็คใน อี พี เก้า อี พี สิบ ก็ได้นะคะ เก้า เก้าจุดหนึ่ง สิบ สิบจุดหนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดหนึ่ง Princess of Cups เมื่อกี้คุณมี Queen of Cups แล้วคุณได้ Princess of Cups ยืนยันเข้าไปอีกนะ Kings of Coins คนสองคนนี้เขาจะเคลียร์กันลงไหมเนี่ย Ten of Arrows ไม่น่ายังไม่น่าจะเคลียร์กันได้เพราะน่าจะพึ่งโป๊ะ Love คุณน่าจะยังแบบคือเขาเป็นคนที่คุณรักอะนะคุณสิงห์ แต่ว่าคุณไปโป๊ะมันเลยทำให้คุณแบบ ตกที่นั่งแบบ ซึมเศร้ากันเลยทีเดียวเชียว Queen of Arrows คุณเหมือนกับว่ามีการยื่นคำขาดนะ Prince of Arrows คุณทะเลาะกันด้วยคำพูดนะ เชื่อเฉือนกันสารพัดทำไมทำอย่างนี้นู้นนั้นนี้เออนะ เนี่ยมันเป็น อะไรที่คุณสิงห์เจอ น่าจะเข้ามาแล้วบางคนอาจจะเจอก่อน ครึ่งหลังของมีนาบางคนอาจจะเข้าตั้งแต่กุมภาแล้วก็ได้ จักรวาลมีอะไรอยากบอกคุณสิงห์บ้าง ใบแรก True Love คุณคิดว่า คุณเคยคิดว่าความรักครั้งนี้ มันน่าจะเป็นรักครั้งสุดท้ายหรืออาจจะเป็นในลักษณะของ คุณรักเขาจริงอะนะ จริงๆสองคนนี้รักกันนะแต่ว่า คุณดันไปโปะได้เนี่ยสิ Free yourself ในคุณสิงห์บางคนน่าจะทรมานเรื่องความรักพอสมควร เพราะคุณรักเขามากอ่ะมันเหมือนกับ พลังงานเหมือนกับค่อนข้างจะตกใจพอสมควรกับสิ่งที่เจอ นี่ไง reconciliation คุณต้องคงจะต้องมีการคุยกันแน่ล่ะมีการเจรจา มีการเคลียร์ นะ ต้องมีการเคลียร์ เรื่องความรักในช่วงลูปครึ่งหลังของ มีนาคมนี้สำหรับคุณสิงห์ที่มี relation อยู่นะคะ แม่มดจะใช้ไพ่แม่มดครูบาอาจารย์ของแม่มดซาร่าเช็คให้ ซึ่งเป็นสำรับที่แม่นวัวตายควายล้ม เอาล่ะแม่หมอซาร่าแห่งท่าฉลงขอถาม ครูบาอาจารย์ว่าคุณสิงห์ควรทำยังไงกับ relation ดี เราสามคนครูบาอาจารย์บอก สองคนไม่เหงาเท่าเราสามคน ทะเลาะหนักมาก อาจบล็อกอาจเทหักดิบ ไม่คุยไม่พูดเงียบ หรือมันเงียบ หลังจากที่ บางคนอาจจะแบบรักกันมานานอะแล้วไปเจอว่าเขาแอบไปมีกิ๊กแอบไปมีใครนะ มันเหมือนกับว่ามันมัน สองคนนี้มันเหมือนกรรมเก่ากันนะคุณ เลิกกันไม่ได้ขายกันไม่ขาดนะคะเพราะฉะนั้น คุณสิงห์ก็จะต้องใจเย็นๆกันละกันนะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่มันมีพลังงานของการคุยการเจรจานะคะซึ่ง แม่มดว่าลองฟังเขาดูว่าเขาจะจัดการยังไง กับ relationship ระหว่างคุณสิงห์กับเขาก็แล้วกันนะคะ นี่คือพลังงานของคุณสิงห์ที่มี relationship อยู่ ทีนี้เรามาเช็คพลังงานของคุณสิงห์ที่เป็นโสดก็แล้วกันนะ ยังไงแม่มดขอส่งกำลังใจให้คุณสิงห์นะจ๊ะสู้ๆ คุณจะผ่านพ้นมันไปได้นะคะไม่มีใครตายเพราะความรักมีแต่ตายเพราะมะเร็งโอเค อาจจะเป็นมะเร็งในอารมณ์เท่านั้นแหละนะคะตอนนี้นะ เอาล่ะ ถ้ามันยังมีความรักเหลืออยู่คุณสองคนก็จะไปกันต่อได้ เพราะคุณสองคนมันเป็นคู่ที่ค่อนข้างจะ ไม้เบื่อไม้เมาอยู่แล้วเนาะ มาเช็คพลังงานของคุณสิงห์ที่เป็นโสดกันดีกว่าใบแรก อ้าว Three of Swords เกิดอะไรขึ้นกับหัวใจพรุนซะขนาดนี้ คุณสิงห์ที่เป็นโสดจ๋า สอดคล้องปะล่ะ แปดถ้วยคุณหันหลังให้กับความรักที่เป็นรักสามเศร้า ก็นี่แหละ ถ้าใครยังบางคนเข้ามาก่อนก็โสดก่อน นะ บางคนก็ยังรักกระปิดรักกระเปิด King of Wands King of Wands ขยายต่อ ในคุณสิงห์ที่เป็นโสด Six of Wands Six of Wands ขออีกสามใบ Nine of Cups มีทั้ง King มีทั้ง อัศวินนะ ขออีกสองใบ ห้าดาบ สี่ดาบไม่ใช่ห้าดาบ อืม มีใครเข้ามาในคุณสิงห์บางคนที่เป็นโสดแต่ <laughs> มีใครเข้ามาแต่ สมควรจะแต่นะเนี่ย Judgment น่าจะเป็นคนเก่ากลับมาคุยกลับมาเจรจานะจ๊ะคุณสิงห์ เดี๋ยวแม่มดให้อีกใบแล้วกัน แปดไม้เท้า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  น่าจะเป็นการกลับมานะหลังจากที่มีการบล็อกมีการอะไรมีการเทกัน น่าจะมีการติดต่อกลับมาของใครบางคนการพยายามติดต่อกลับมาของใครบางคนเพื่อจะ กลับมาคุยกลับมาเจรจากลับมาขอโอกาสนะคะ นี่คือพลังงานของคุณสิงห์เช็คต่อ คุณสิงห์ควรทำไงกับความรักครั้งนี้ดี Temptation ได้กลิ่นอะไรบางอย่าง Queen of Steps ขออีกใบหนึ่ง ให้ผลบอกลูกด้วยว่าคุณสิงห์ ควรทำยังไง Ace of Arrows Prince of Steps เหมือนกับว่าการกลับมาของใครบางคนแต่ก็พลังงานดูเหมือนจะยังไว้ใจไม่ได้ ต่อให้พูดดียังไงอะไรก็ตามแต่แต่ ไม่น่าจะ จัดการตัวเองได้ นะคะหมายถึงคนของคนของคุณนะนะ เขาอาจจะยังมีใครบางคนอยู่แต่เขาคิดถึงคุณเขา รู้ว่าคุณเป็นผู้ให้เขา รู้ว่าคุณดีกับเขานะเขาคิดถึงเขากลับมาแต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะชัดเจน จักรวาลมีอะไรอยากบอกคุณสิงห์ที่เป็นโสด Attraction ถ้าในคุณสิงห์บางคนที่มีใครเข้ามาในช่วง ครึ่งหลังของมีนาให้รู้ไว้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ โสด Worth waiting for คุณน่าจะเจอกับคนคนนี้ในเรื่องของงาน ประการแรกนะมีใครบางคนปฏิติดต่อกลับมาในคุณสิงห์บางคนนะคะโดยเฉพาะคนเก่าๆประการที่สองคุณสิงห์ที่โสดบางคนจะได้เจอกับใครบางคนโดยเฉพาะนางงานเป็นตัวนำพามาให้เจอกัน Forgive and learning นะ ถ้าคุณไม่เลือกคนเก่านะ คุณไปต่อข้างหน้าได้ เพราะว่ามีใครใหม่ๆให้คุณได้มาเรียนรู้นะจ๊ะ คุณสิงห์ที่เป็นโสด ซึ่งแม่มดซาร่าแห่งท่าฉลงก็ดีใจด้วยนะจ๊ะ คุณไม่ได้ว่าจะโสดสนิทนะจ๊ะ อาจจะได้กลับจากฝรั่งเศสเมืองคานส์ ถึงแม้เมืองคานส์จะอยู่ใกล้ทะเลวิวสวย ถ้ามองลงไปจากคานส์แล้ว แต่มันก็เหงานิดนึงเนาะ แต่ไม่ทุกข์เท่านั้นแหละ โอเค ทีนี้เรามาถามครูบาอาจารย์กันว่า คุณสิงห์ที่เป็นโสดควรทำยังไง นี่คือไพ่แม่มดซาร่านะจ๊ะ เช็คให้ถามครูบาอาจารย์ โอเค เขาบอกว่า ให้คุณสิงห์นะ ถึงแม้ว่าคนคนนี้ที่คุณทิ้งมา เขาอาจจะทำให้คุณมีความสุขก็จริง แต่อย่าลืมว่ามันเป็นลักษณะของความสัมพันธ์มากกว่าคนสองคนก็ให้ระวังไว้นะคะ ส่วนคุณสิงห์ที่เป็นโสดบางคนที่มีคนเข้ามาใหม่ๆ ก็อย่าเพิ่งไปปักหมุดปักธงให้ forgive and learning นะคะนะ เพื่อที่จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เขาอาจจะเป็นฝาชีในอนาคตของคุณสิงห์ก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็ forgive and learning หมายถึงที่สำคัญที่สุดก็คือการให้อภัยตัวเองอะคุณสิงห์ในความผิดพลาดที่ผ่านมานะคะสำหรับการรักคนผิด ความรักไม่ผิดผิดที่รักคนผิด โอเคสำหรับคุณสิงห์ที่มีความรักดีๆอยู่ อย่าลืมทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะจ๊ะ ในพลังงานทั้งหมดที่แม่มดเปิดขึ้นมานะคะลิขิตฟ้าเหล่านี้อาจจะเป็นคุณที่ไปกระทำกับคนอื่นก็ได้นะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ในเพจแม่มดซาร่า ขอบคุณสำหรับรีวิวแม่นวัวตายควายล้มในเพจแม่มดซาร่า และขอบคุณสำหรับ Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่า ยังไงเรามาติดตามพลังงานของคุณสิงห์ในช่วงเมษากันนะคะ อี พี สิบสอง บ๊ายบายคุณสิงห์สู้ๆนะจ๊ะ